เดินเข้าไปในเซเว่นเจอแซนด์วิชโบราณไส้ไก่หยองกับหมูหยอง เฮ้ย ราคามันเท่ากันเลยว่ะแต่ทำไมซองมันขนาดไม่เท่ากันวะ เปิดแซนด์วิชเข้ามาดู แซนด์วิชไส้ไก่หยองเนี่ยดูทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งคุ้มกว่าเยอะเลย เอาแล้วชัยชนะของผู้บริโภค ทดลองกันให้เห็นไปเลย แซนด์วิชไส้ไก่หยองเนี่ยมีตั้งแปดชิ้น หมูเนี่ยมีแค่สี่ชิ้นเองว้ายตายแล้ว เปิดซองลงมาดู เอาไม้บรรทัดวัดกันให้เห็นไปเลยเฮ้ยเอาประมาณประมาณนะ แซนด์วิชไส้ไก่หยองเนี่ย ยาวสิบสูง สองจุดห้า เซนติเมตร แซนด์วิชหมูหยองเลยเฮ้ย แนวกว้างเนี่ยห้ายาวสิบสูงแค่ สองจุดห้า เซนติเมตรเอง น่าจะประมาณนี้แล้วมั้งถ้าเราเอามาเรียงต่อกันอือหือบางอ้อเลย มันได้เท่ากันได้ยังไงวะ ไม่เชื่อหรอกสูตรปริมาตรปริซึมเนี่ยต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ พื้นที่ฐานคูณความสูง ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นชัดเจนเลยไอ้หนู เอาสิบคูณสิบจะได้หนึ่งร้อยคูณ
สองจุดห้า กลายเป็น สองร้อยห้าสิบ
ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วอีกอันนึงล่ะเฮ้ย บ้าไปแล้วเท่ากันเฉย นี่แหละความมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ดิวะ ของรูปร่างเลขาคณิตที่มีผลต่อความรู้สึกของแท้ เทคนิคเนี่ยรู้ไหมทำให้คนซื้อของนี่รู้สึกคุ้มค่าเอ้ยแต่ที่ไหนได้แล้วเท่ากันนี่หว่า พอพลิกมาหลังซองเท่านั้นแหละ อ้าว น้ำหนักเท่ากันนี่หว่า เอ๋